สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาซักผ้ากันครับ น้ำยาซักผ้าทำเองที่บ้านครับ มาดูกันครับว่าทำยังไง เดี๋ยวลุยกันเลยครับ
เราก็จะมาดูอุปกรณ์ครับที่สั่งมา มาถึงเมื่อวาน นี่ครึ่งกิโล F24 ผงข้นครึ่งกิโล ลอส50 1 ขวด ครึ่งกิโล หัวเชื้อ N70 1 กิโล สีฟ้า 1 ซอง กันเสียครับ 10 ซีซี คอมฟอร์ตฟ้า ปรับท่า 1 ขวด RC 1 ขวด ผงฟอง แล้วก็ OBA 1 ซอง หมดแล้วครับชุดของเขา เดี๋ยวเรามาดูการผสมกันเลยครับ โดยแม่บ้านผมจัดให้ ทำคาคอกวันนี้แหละครับ ลุยกันเลย แล้วก็เท ลอส50ลงไป ครึ่งกิโล หมดขวดครับ ดูสีเนื้อครีม เหมือนนมเลยครับ หัวเชื้อ N70 กิโลนึง ใส่ลงไป หมดถุง เนื้อมันจะเป็นเหมือนเจลครับ อันนี้ ชุดนี้ F24 ครึ่งกิโลใส่ลงไป เนื้อครีมมันจะใสครับตัวนี้ หมดถุง จากนั้นเราก็จะคนครับ คนให้เข้ากันครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปครับ เติมลงไปก่อนนิดหน่อย ประมาณสัก3 ลิตรก่อน พอให้มันคน เข้ากันดี ก่อน แล้วเราก็คนครับเริ่มจับก้อน ฟองขึ้นมาแล้วครับ ใช้ดีใช้ได้จริง ไม่งั้นผมไม่ทำใช้อีกแน่นอนครับ ทำเป็นครั้งที่3ละ เติมน้ำลงไปอีกเป็น6 ลิตรเลยครับ หมดขวด หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำให้ครบครับชุดนี้ผมจะทำแบบเข้มข้น เอาแค่12 ลิตรพอครับเพราะชุดที่แล้วผมทำ15 ลิตรก็ใช้ได้อยู่แต่ชุดนี้จะใส่น้อยลง เอา12 ลิตร น้ำ
ลงทุน 275 บาทครับ เพราะค่าขนส่งมันขึ้นแพงกว่าชุดที่แล้ว 20 บาท ก็จะใส่ผงฟองลงไปหมดห่อครับ เทลงไป
ใส่ผง OBA ลงไปหมดห่อครับ ไม่รู้แหละมันเป็นสารอะไรผมก็ไม่รู้แหละเขาจัดมาให้ สารปรุงแต่งเขาแหละครับ แล้วเราก็คน คนให้มันได้ใจครับ ฟองขึ้นมาเลย ผมถูกใจมากเลยผมใช้แล้ว กลิ่นหอมพอประมาณ สุดยอดเลยแม่บ้านผม ใส่ RC ลงไปหมดขวดครับ ให้มันนิดหน่อย เดี๋ยว 10 cc ใส่ลงไปหมดขวดครับ ข้นครึ่งกิโลใส่ลงไป หมดถุงครับ สารปรุงแต่ง แล้วเราก็คน เติมคอมฟอร์ตฟ้าน้ำหอมลงไปหมดขวดครับ กลิ่นจัดอันนี้กลิ่นหอมได้ใจมาก สีลงไปหมดซองครับสีฟ้า แล้วเราก็คน แล้วเราก็ทิ้งไว้ ให้ฟองมันยุบอะครับแล้วค่อยบรรจุ คนจนคิดว่า เราคิดว่ามันเข้ากันดี ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะครับ หรือชั่วโมงนึงให้ฟองมันหายแล้วเราค่อยมาบรรจุกัน
เราก็ได้น้ำยาซักผ้าแบบเข้มข้นครับ 15 ลิตร ใช้กันยาวๆไปเลย อันนี้ของใหม่ ของเก่าก็ยังใช้อยู่ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ที่ผมล้างในเหยือกนะครับ ว่ามันจะมีฟองเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเห็นครับ กลิ่นหอมมาก
ครับ เราก็ได้ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ อันนี้ของเก่ายังใช้ไม่หมดเลย สีต่างกัน อันนี้ของใหม่ ของใหม่ที่เราได้วันนี้เนี่ย โอ้โห ใช้กันยาวๆไปเลย นี่อีกชุดของเก่า อันนี้ชุดน้ำยาปรับผ้านุ่มผมครับเนี่ย อันนี้แบ่งไปใช้มั่งแล้ว ใช้กันแบบเต็มเดือนไปเลยครับ เดือน 2 เดือนเนี่ยไม่หมดนะครับ ทั้งซักผ้าเนี่ยซักกันไปเลย ประหยัดสุดๆครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมจะพาทำอะไรที่เราประหยัดใช้เองที่บ้าน ขอบคุณครับที่รับชม